พูดถึงคดีนี้นะคะ เราบอกกันแล้วว่าเหตุแห่งคดีตอนแรกเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องตำรวจและพลเรือนรวม 28 แต่ถูกตัดสินดำเนินคดีเนี่ยเหลือ
อืม
23 แล้วอีก 5 ไปไหน นี่คือคำถามว่าอีก 5 ไปไหน อีก 5 อยู่ตรงนี้ค่ะ อีก 5 เนี่ยตั้งแต่ในชั้นอัยการนะคะ ไว้ชีวิต 5 ตำรวจประกอบด้วยใครบ้าง เรามาดูกันตรงนี้ชัดๆ ค่อยๆ ไล่เรียงกันไปช้าๆ ตำรวจ 5 นายที่อัยการสั่งไม่ฟ้อง
อืม
นะคะ ประกอบด้วย
ก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มมีข้อหาพาหนีทำลายหลักฐานเนี่ยจะมีร้อยตำรวจเอกณัฐพลนาคกร
ใช่ค่ะ เป็นรองสารวัตรนะคะตำรวจทางหลวง
อืม
นะคะ และอีก 4 ข้อหาละเว้นไม่จับกุมและไม่ช่วยเหลือประกอบด้วย
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรพันตำรวจโทภทรวรยาวิสุทธิ์พันตำรวจเอกภานุทัศน์เหลืองสัจกุลและร้อยตำรวจโทมนัสจันมีทรัพย์
อยากจะให้ดูตำแหน่งด้วยนะ
อืม
แล้วก็ผูกพูดถึงกันเยอะก็คือมี 2 ผู้กำกับ มีผู้กำกับสน.พญาไทพันตำรวจเอกกฤษฎาพร
ไปทำอะไรที่นั่น
และผู้กำกับสภ.นครปฐมนะคะ พันตำรวจเอกพานุทัศน์
อืม
นะคะ อันนี้เรียกได้ว่าข้อหาละเว้นไม่จับกุมไม่ช่วยเหลือก็คืออัยการไว้ชีวิต
ครับ
นี่คือ 5 นายตำรวจที่มีการถูกพูดถึงกันเยอะว่าทำไมรอดในเมื่อร่วมอยู่ในเหตุการณ์
อืม
และบางคนต้องบอกเลยนะ บางคนต้องบอกเลยในกลุ่มเนี่ยเขามีการพูดถึง2ผู้กำกับด้วยว่า
ครับ
หนีไปก่อน หมายถึงตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนเนี่ยถ้าดูจากคลิปจะเห็นชัดๆเลยคลิปนี้เราเคยนำเสนอแล้วบนหน้าจอวิ่งหนีออกไปก่อนแต่ไปเจออีกทีรู้ป่ะที่ไหน
อืม ที่ไหนฮะ
โรงพยาบาล ไปเจอโรงพยาบาล
ก็คือจะมีกรณีอย่างผู้กำกับสน.พญาไทใช่ไหม
ไปเจอที่โรงพยาบาล ใช่แล้ว
ที่ว่าเป็นคนแรกที่ออกจากจุดเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากเกิดเหตุนะ
ไปเจออยู่โรงพยาบาล
มีเสียงปืนปุ๊บออกเลย
วิ่งก่อนเลยถ้าดูในคลิปเราเคยนำเสนอกันไปหลายรอบเพราะฉะนั้นมีคำถามต้องตั้งคำถามไปดังๆนะคะออกก่อนผู้บาดเจ็บด้วยซ้ำผู้บาดเจ็บยังอยู่นะ
อืม ครับ คือไม่ได้มีการแสดงท่าทีเข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าไประงับเหตุแต่อย่างใด
คือตกใจเสียงปืนไงวิ่งหนีไปก่อนแล้วไปเจออีกทีอยู่โรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราอยากจะตั้งประเด็นเจาะลึกทั่วไทยขออนุญาตตั้งประเด็น
อืม
ตรงนี้เลยนะคะฟังกันชัดๆตรงนี้เลยว่าตำรวจ5นายที่อัยการสั่งไม่ฟ้อง ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกองคดีตำรวจ
ครับ
ในเมื่ออัยการออกมาแบบนี้
อืม
ก็วัดใจเหมือนกันนะกองคดีตำรวจจะทำอะไรอย่างไรจะดำเนินการอะไรอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเห็นแย้งไหม
ก็คือ
อัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วกองคดีตำรวจเนี่ยมีข้อมูลมีหลักฐานอยู่ในมือชัดเจนขนาดนี้จะดำเนินการหรือเห็นแย้งไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องวัดใจหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะคดีนี้มันก็นานแล้วนะตั้งแต่30พฤศจิกายนล่วงเลยมาถึงตรงนี้เข้าสู่เดือนที่5แล้ว
อืม ครับ
ทำไมกองบังคับคดีตำรวจถึงได้เงียบเชียบมาก
อืม
กับ5นายตำรวจเนี่ยจะจัดการอย่างไรทำไมยังไม่มี action ไม่มีความคืบหน้า
ครับ
รอหลักฐานอะไร ขาดข้อมูลอะไร หรือติดอยู่ตรงไหนอย่างไรมีการตั้งคำถามพอสมควรทีเดียวค่ะ
ครับ ก็คือโดยกระบวนการทั่วไปถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ต้องโยนเรื่องกลับที่ตำรวจว่าตำรวจยังข้องใจอะไรอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ถ้ากองบังคับคดีตำรวจนะคะเห็นว่ายังมีข้อเห็นแย้งก็ต้องส่งเรื่องกลับมาที่อัยการสูงสุดแต่ถ้ากองคดีตำรวจเห็นพ้องกับทางอัยการคดีถึงที่สุดเลยจบเลย
อืม อืม
ก็คือเห็นตามนี้แหละว่า5นายตำรวจเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตามที่อัยการว่านั่นแหละ
ครับ
ก็จบไปเลยแต่ถ้าเห็นต่างหรือเห็นแย้งต้องส่งเรื่องมาที่อัยการสูงสุดแล้วรออีกช่วงจังหวะหนึ่ง
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคำสั่งของอัยการสูงสุดจะถือว่าเด็ดขาด
ถือเป็นที่สุดแล้วไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ฝากคำถามไปถึงกองคดีตำรวจ5
อืม
เดือนแล้วนะ
ครับ
ติดอะไรติดตรงไหนติดข้อมูลตรงไหน เขาบอกว่าวัดใจกันเลยเพราะเงียบเชียบมาก
อืม
จะเห็นแย้งไหมจะว่ายังไงข้อมูลหลักฐานต้องบอกเลยนะว่าเพียบ
ครับ
ครบมากจริงๆสำหรับคดีนี้ครบมากจริงๆ
2 ใน 5นี่เป็นระดับผู้กำกับนะฮะ
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกสักครั้งมีผู้กำกับสน.พญาไทแล้วก็จะมีผู้กำกับในสงสภ.นครปฐมนะ
สภ.นครปฐมเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงเนี่ยเข้าใจได้
อืม
แต่พญาไทเกี่ยวอะไรด้วยก็มีการตั้งคำถามเหมือนกัน
ครับ แล้วก็ปรากฏอย่างที่พี่อมรรัตน์ได้พูดถึงนะครับว่าตามคลิปเนี่ยพอเกิดเหตุปุ๊บก็เป็นคนแรกที่ออกจากที่เกิดเหตุแต่ไปโผล่อีกทีที่โรงพยาบาลตรงนี้เนี่ยมันเป็นเจตนาอย่างไรหรือเปล่า
ค่ะ เราไม่รู้ในทางคดีเขาดูยังไงเขามีข้อมูลหลักฐานอะไรยังไงแต่คดีนี้นะอัยการสั่งไม่ฟ้องตั้งแต่30พฤศจิกายน2566นี่เข้าสู่เมษายนละ
อืม ครับ
จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ละ คดีไปถึงไหนอย่างไรคะฝากถามไปที่กองคดีตำรวจค่ะ จะเห็นแย้งหรือไม่อย่างไรเขาบอกว่าสังคมกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดกับเรื่องนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรและ
แต่ก็ต้องย้ำว่าตามที่ประชาชนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่เราได้พูดถึงกันไปว่าเอ๊ะทำไมคดีฆ่าคนจำคุกแค่2 ปีในส่วนของกำนันนกก็ย้ำว่ามันแยกเป็น2คดี
คดีนี้จำคุก2
ถูกไหม
ปีแล้วกำนันนกเลือกที่จะไม่ประกันตัวเองเลยก็คือพูดตรงๆยอมติดคุก
ครับ
ยอมอยู่ในคุก2 ปีอะแป๊บเดียวพูดถูกไหม
ก็คือคนที่เรียกว่าสันทัดในกรณีก็บอกว่าเหตุผลที่ไม่ยื่นประกันตัวเพราะอยู่ข้างในน่าจะปลอดภัยกว่า สำหรับตัวกำนันนกเอง
กว่าออกมาข้างนอกใช่เพราะคดีนี้เกี่ยวพันกับตำรวจนะอย่าลืมแต่ยังมีอีกหนึ่งคดีที่จะต้องจับตามองนะคะในเรื่องเดียวกันนี้มีละเว้นปฏิบัติหน้าที่กับอีกหนึ่งคดีก็คือคดีเกี่ยวกับฆาตกรรมนะคะอันนี้เป็นคดีที่เรียกได้ว่า30พยนะคดีขั้นตอนกระบวนการขณะนี้อยู่ในชั้นพิจารณาของศาลชั้นต้น
อืม
กำนันนกแน่นอนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้นขั้นตอนกระบวนการที่เราจะต้องจับตามองคงจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะในการกว่าจะตัดสินศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่
ครับ ครับ
22 เมษายน 67 ตอน 9 โมงเช้า
อืม
ก็เพิ่งเริ่มนั่นแหละ
ก็อันนี้เป็นในส่วนของการจ้างวานและฆ่า
ค่ะจริงๆคดีจ้างวานฆ่าหรือคดีฆาตกรรมมี2คนที่เกี่ยวข้อง
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือธนัญชัยหมั่นมากหรือหน่องมือปืนนั่นแหละ
แต่หน่องไม่อยู่แล้ว
เสียชีวิตไปแล้วเพราะนั้นจำหน่ายคดีไปนะคะก็เลยเหลือกำนันนกคนเดียวที่จะต้องถูกดำเนินคดีในคดีนี้ข้อหาโทษก็หนักนะความผิดฐานฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่น นะคะ
อันนี้เป็น2ผู้ต้องหานะในคดีนี้
ใช่ค่ะยังไม่จบนะกำนันนกนะคะยังมีคดีที่แถมพ่วงมา
1 ครับ
จำกันได้ใช่ไหมคะว่ามันเกี่ยวเรื่องกับการประมูลงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีอีกคดีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกโดยตรงแต่อยู่ในมือของ DSI
คือเป็นชั้นพนักงานสอบสวน
ใช่นะคะอยู่ในมือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะคะบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด ก็เนี่ยแหละเป็นหนึ่งใน2บริษัทของกำนันนกแล้วเขามีการไปตรวจสอบสืบค้นย้อนหลังไป10ปี
ครับ
ก่อนหน้านี้ปรากฏว่าบริษัทนี้ไม่ธรรมดานะได้งานประมูลงานของภาครัฐเนี่ย 1,311 โครงการ
1,311 โครงการนะ
10 ปี ปีหนึ่งกี่โครงการมูลค่ารวมๆ
มูลค่านี่เท่าไหร่
6,000 กว่าล้าน ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้นะคะ DSI จะว่าอย่างไรทำไมมันเงียบเชียบหรือเกิน
นี่แยกไปนานหรือยังฮะ
นะคะ ค่ะก็ตั้งแต่ช่วงเวลาไล่ๆเดียวกันกับคดีที่จับกำนันนกเนี่ยแล้วก็ มีการไปตรวจสอบแล้วไปเจอว่ามีการประมูลมีงานการรับงานภาครัฐหลายโครงการก็เลยเป็นที่มาที่ DSI เนี่ยรับเรื่องนี้ไปดูแล้วไปตรวจสอบเขาก็จะต้องมีการตั้งข้อสังเกตว่ากำนันนกเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลได้ไหมแต่เป็นคนใหญ่คนโตในพื้นที่แล้วกันการจัดงานเลี้ยงบ้านกำนันนกเนี่ยมันก็แสดงถึงอิทธิพลของกำนันนกเหมือนกัน
คือการ
เขาไม่ได้จัดเลี้ยงแบบนี้เดือนละครั้งนะเดือนละหลายครั้งเพราะมีหลายวงรอบหลายระดับชั้นตำรวจคนในพื้นที่ฝ่ายปกครองผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ต้องมางานเลี้ยงบ้านกำนันนก
ก็คือนอกเหนือจากตำรวจเนี่ยก็ยังมีสีอื่นๆด้วย
ใช่
ว่ากันว่า
ทหารก็มี
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดากำนันนกเนี่ย
จะจัดงานเลี้ยงแบบนี้ได้ นะฮะแล้วก็ตำรวจทหารนี่ว่ามีทุกระดับชั้น
ใช่ค่ะ
ถูกไหมปาร์ตี้หนึ่งก็คือจะเป็นระดับชั้นหนึ่ง
ระดับสูงระดับกลางระดับปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคดีกำนันนกนะคะหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าอะไร โดนตัดสินจำคุกแค่2ปียังรอนะคะคดีฆาตกรรมนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลากับคดีเรื่องประมูลงานจัดซื้อจัดจ้างต่างๆที่เขาอาจจะต้องไปตรวจสอบว่าเข้าข่ายมีการหัวประมูลงานมีการเอื้อไหมหน่วยงานภาครัฐหรือเปล่าทำไมถึงได้งานโครงงานก่อสร้างของภาครัฐเยอะขนาดนี้
ครับ
1,311 โครงการถือว่าไม่น้อยนะ
ซึ่งก็เดี๋ยวคงต้องรอความชัดเจนจากทาง DSI นะครับว่าจะมีการขยายผลและดำเนินการอย่างไรอันนี้ในส่วนของกำนันนกก็3คดีใช่ไหมพี่อมรรัตน์
ค่ะ ใช่แล้ว
คือมีละเว้นปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจแล้วก็มีกำนันนกที่ให้การช่วยเหลือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคดีฆาตกรรมแล้วก็ต่อมานะฮะก็มีการต่อยอดไปที่ในส่วนของการหัวประมูลซึ่งอยู่ในมือของ DSI ณขณะนี้
ใช่แล้วไปถึงไหนอย่างไรต้องติดตามแล้วก็ตรวจสอบนะคะไม่น้อยทีเดียวอ่ะพักเรื่องของกำนันนกเอาไฮไลท์ตรงนี้ละกันเราเน้นไปที่คดีต่อเนื่องกับเน้นไปที่5นายตำรวจที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนะคะเรารอคำตอบอยู่นะคะกองคดีของตำรวจว่าจะเห็นแย้งหรือไม่เห็นแย้งอย่างไร